อ่ะเดี๋ยวมาดูวันนี้ รีวิวเสื้อวาล์วน้ำ นะครับ สี่ จี เก้าสอง อันนี้ของใหม่นะครับ สี่ จี เก้าสอง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ของเดิม ของเดิมดูนะครับเขาอุด เขาอุดรูนี้มา ก็ไอ้นี้ก็เริ่มผุแล้ว เขาอุดมา จริงแล้วตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เพื่อเอาไปเลี้ยงลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแต่เนี้ยมันผุผุเสร็จเขาก็อุดทิ้งมา ผมอะไม่สามารถที่จะประกอบไปได้นะครับเพราะว่าชุดรอบเดินเบาผมต้องใช้น้ำเอาไปเลี้ยง นะครับ เพื่อเอาไปเลี้ยง พวกชุดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับไอ้สองท่อเนี้ยหนึ่งสองเนี้ยนะครับ สำคัญนะครับ แล้วก็ไอ้เสี้ยต่างๆข้างใน มันเริ่มผุบ้างแล้วนะครับ ก็เลยหาซื้อของใหม่มาเลยนะครับจะได้ ใช้ยาวๆเสี้ยวาล์วน้ำ สี่ จี สิบห้า นะครับ ถ้าใครผุหรือว่ายังไงส่วนใหญ่จะผุครับเก็บทุกคันเลยนะครับตรงนี้ เพื่อเอาไปหาลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ท่อนี้เหมือนกันแล้วก็ออกมานะครับ ผุ เราจะเขียนไว้เลยนะครับ สี่ จี เก้าสอง นะครับ สี่ จี เก้าสอง ลืมไปนะครับ สี่ จี เก้าสอง นะครับเขียนไว้ สี่ จี เก้าสอง สี่ จี เก้าสอง นี่เสื้อวาล์วน้ำนะครับ เสื้อวาล์วน้ำนะครับ เสื้อวาล์วน้ำ สี่ จี เก้าสอง เซ็นเซอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับรูนี้นะครับ ใครที่หาเสื้อวาล์วน้ำอยู่ ก็เอาไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ของใหม่กิบกิบ ของใหม่ อันนี้ก็วาล์วน้ำ วาล์วน้ำก็ของใหม่นะครับเปลี่ยนของใหม่ ทั้งชุดเลย นะครับ วาล์วน้ำไปหาซื้อมา เจ็ดสิบหกองศานะครับ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ จะได้ให้ลูกค้าดูนะครับเพราะว่ารอบเดินเบาผมต้องพึ่งวาล์วน้ำพึ่งพึ่งไอ้ท่อน้ำต่างๆนะครับไปอุดมันทิ้งผมก็ ทำงานลำบากแล้วรอบเดินเบาผมก็จะไม่ดีแล้วนะครับ นะครับ ก็ฝากกันเอาไว้นิดนึงนะครับใครที่ ไอ้พวกผุอย่างเงี้ยเราไปอุดมันทิ้งแล้วมาใส่ระบบพวกรอบเดินเบาของผมมันจะไม่ได้นะครับ เพราะของผมจะใช้เอ่อ อุณหภูมิเย็นนะครับ น้ำร้อนก็จะปิดตัววาล์วไขขี้ผึ้งนะครับ เสียวาล์วน้ำ สี่ จี เก้าสอง เก้าสอง นะครับ ลองดูรหัสเครื่องกันนะครับมันจะเขียนไว้ สี่ จี เก้าสอง กันนี่เลยนะครับเสียวาล์วน้ำ โอเคครับเดี๋ยวผมไปประกอบก่อน กับเสียกับวาล์วน้ำของใหม่